เยาวชนทุกวันนี้ที่มักมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรแล้วคุณจะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไง โอ้โหคำถามนี้ยากนะจะได้นะขอบคุณสำหรับคำถาม ถ้าคุณทวนคนจะมองไม่ดีถ้าคุณอยากทำแบบสิ่งที่ไม่ดีมันตกกระปรกคนจะดูไม่ดีต้องไปหาที่ทำดีอ่ะ แล้วต้องไปทำแบบที่ข้างนอกเป็นป่าไม่ได้มันจะมี ตรวจสอบได้หมดแล้วอย่าจิทำแบบนี้คนจะมองไม่ดีอย่าไปทำแบบนี้ถึงไม่ดีเราอะคนดีสังคมดีต้องละดีอย่าไปมีแฟนแบบเพศสัมพันธ์ไม่ได้ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถาม iPhone 12 ธรรมดาลายนี้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ iPhone 11 iPhone 12 ธรรมดาค่ะราคา2โปรโมชั่นวิขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ดีได้ใครที่ปกป้องต้องควบคุมเอาไว้ค่ะแล้วมีความสามารถแล้วที่จะทำดี ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ใครใจดีส่งเพชรมาได้เลยนะคะ ส่งเพชรหรูหรามาได้เลยจ้าคุณแชร์700กว่าแล้วตอบคำถามเริ่มมากส่งเพชรมาได้เลยค่ะดอกไม้ หัวใจอุ้มอยากได้หมวกบอยอ่ะใครใจดี ขอบคุณนะคะ ตอบดี อ๋อ มีเทป iPhone 14 Pro ไหมราคา200ค่ะ จับใจความดารา iPhone 12 ธรรมดาลายนี้นะคะให้แอปบ้านเขียวได้เลยค่ะที่พี่ปักไว้นะ แล้วก็วิขอบคุณมากเลยค่ะน่ารักนะ iPhone 12 ธรรมดาลายนี้ขอบคุณตลีทิพย์5ดอกกุหลาบนะคะ iPhone 12 ธรรมดาลายนี้นะคะ อ๋อแฟนคลับส่งมาค่ะ แฟนคลับส่งมาที่เราทำจิ๊บให้อ่ะที่เราทำจิ๊บ ขอบคุณสำหรับคำถามมิสแกรนด์ทำยังไงถึงจะทำให้คนที่บูลลี่หยุดบูลลี่ที่เรา ขอบคุณสำหรับคำถามคนเราที่เรียกเกิดไม่ได้ ทำให้ที่เราเสียใจเสียความรู้สึกทำให้ อย่าไปติดขาเราโตกันแล้วเป็นตามผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กอย่าทำสิ่งที่โดนบูลลี่อย่าโดนบูลลี่คนอื่นคนอื่นเขาจะเสียใจเสียความรู้สึกอย่าไปติดขาใครแล้วก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองทำดีได้ดีอย่าไป สั่งที่สิ่งไม่ดีแล้วก็คนที่ ทำดีได้ดีขอบคุณสำหรับคำถามค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคำถามมากค่ะ ขอบคุณของฝันนะแจนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจนะคะ ทัดใจมากเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังของขวัญด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ iPhone 12 ธรรมดาลายนี้นะคะ กำลังใจดอกกุหลาบนะคะขอบคุณมากค่ะ ราคา200นะคะวันนี้เราโปรโมชั่นให้แล้ววันที่1ถึงวันที่31สิงหาแล้ว เท่านั้นนะคะ เป็นวันเกิดหนูรัตน์ค่ะ เป็นเฉพาะวันเกิดหนูรัตน์นะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะสั่งได้ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจน้องหนูรัตน์นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เปิดเพลงเดิมใหม่นะใครแคปไปลงได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้น่ะ คำถามเหรอ คำถามมิสแกรนด์ถ้าคุณได้ตำแหน่งมิสแกรนด์ปีพ.ศ. 2025 คุณจะทำประโยชน์อะไรกับองค์กรได้บ้าง ขอบคุณสำหรับคำถาม คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำดีได้ ทุกคนเราทำดีได้ดี เราได้มงกุฎความสวยงาม ไปโทรให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านยางสระบุรี ว่าลูกสาวที่ทำภูมิใจที่ทำได้ ให้ประสบความสำเร็จ แล้วทำดีทำเก่งมีเด่นในนะคะ แล้วใครโทรไปต่างประเทศ WBG ว่าลูกคนนี้ทำเก่งมากที่สุดลำดับ แล้วก็โทรให้สวยงามเก็บไว้เป็นตำแหน่งค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
เจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้เดินค่ะ
หัวใจฉันก็ลอยลิบไป
ซื้อ ลอง